สวัสดีค่ะ พบกับแนทใน Asia Bookie Live Thailand ค่ะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลนะคะ มีรายงานระบุว่าค่ะลีคาสลีนะคะ ได้รับเสียงสนับสนุนจากนักเตะทีมชาติอังกฤษมากขึ้นสำหรับการอยู่ทำหน้าที่กุนซือในแบบถาวรค่ะ ซึ่งเจ้าตัวได้รับการแต่งตั้งให้เป็นโค้ชนะคะ หลังที่แกเรต เซาเกตออกจากตำแหน่งนะคะ โดยจะประเดิมคุมทีมพบกับไอร์แลนด์นะคะ แล้วก็ฟินแลนด์ค่ะ ในศึกเนชั่นลีกค่ะ แล้วเขานะคะก็ได้รับคำชมอย่างมากมายค่ะ แล้วก็พาทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี คว้าแชมป์ยูโรได้ในปีที่แล้วนะคะ อีกทั้งยังมีสถิติพาสิงโตน้อยค่ะ กวาดชัยชนะไป ยี่สิบสาม นัดจากที่คุมมาทั้งหมดนะคะ ยี่สิบเก้า เกมด้วยกัน ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆเลยค่ะ ข่าวต่อไปกันเลยนะคะ เป็นตัวเลือกที่แหวกมาเลยนะคะ เมื่อเรอัลมาดริดกำลังจะดึงแอนดี้แมนเกนนะคะ ผู้ช่วยกุนซือของสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้ทีมในลีกวันไปเป็นส่วนหนึ่งในทีมสตาฟโค้ชนะคะของคาร์โลอันเชลติค่ะ ซึ่งแมนเกนเนี่ยเขาก็เป็นผู้ช่วยกุนซือให้กับสต็อกพอร์ตมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยสนิทสนมกันกับดาวิเดอันเชลติลูกชายของคาร์โลค่ะ ที่ทำหน้าที่ผู้ช่วยโค้ชอยู่ที่มาดริดนะคะ และรายงานเนี่ยก็ระบุว่าคาร์โลกับเดวิเดเนี่ยเขามองหาโค้ชชาวอังกฤษที่มีประสบการณ์ในดิวิชั่นรอง นั่นก็เลยทำให้ดาวิเดนะคะเลือกที่จะแนะนำแมนเกนให้กับพ่อของเขานั่นเองค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปดแปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
เมมฟิสเดปายค่ะ ที่ตอบรับจะไปเอ่อจะย้ายไปเล่นกับโครินเทียนสโมสรดังของทางบราซิลด้วยสัญญา สอง ปีนะคะ ซึ่งเดปายค่ะเพิ่งจะหมดสัญญากับแอตเลติโกมาดริดไปค่ะในสิ้นฤดูกาลของที่แล้ว แล้วเขาก็ตามหาสโมสรใหม่ยังไม่เจอนะคะ ก่อนที่ตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์ของยุโรปเนี่ยเขาได้ปิดลงนะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามอนาคตของเขาก็ดูท่าเหมือนจะได้ข้อสรุปนะคะ เมื่อสื่อจากแซมบ้านะคะบอกว่าเขาเนี่ยตอบรับที่จะย้ายไปเล่นกับโครินเทียนแล้วนะคะซึ่งเดปายค่ะจะได้รับสัญญาเป็นระยะยาวถึงปี สองพันยี่สิบหก แล้วก็ตอนนี้เหลือเพียงแค่เจรจารายละเอียดอีกแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ก่อนที่เขาจะคอนเฟิร์มกันแบบอย่างเป็นทางการค่ะ บาร์เซโลนาจะทำการเจรจาสัญญาใหม่กับมาร์คเบนานนะคะ กองกลางดาวรุ่งในสัปดาห์หน้าค่ะ เพื่อที่การันตีในอนาคตของเขาให้อยู่กับสโมสรต่อไปค่ะ ซึ่งเจ้าตัวค่ะก็เพิ่งพบกับอาการเจ็บเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าฉีกขาดจนต้องปิดเทอมนะคะ ทั้งๆที่เพิ่งทำผลงานยอดเยี่ยมกับการออกสตาร์ทฤดูกาลค่ะจนถูกยกว่าอาจจะเป็นตัวแทนของเซคิโอบูสเกตที่สโมสรตามหานะคะ และสื่ออย่างมาก้าค่ะก็ระบุอีกนะคะว่าตอนนี้บาร์ซ่ากำลังจะตั้งโต๊ะเจรจากับเบนานนะเพื่อที่จะทำให้แน่ใจว่าจะไม่โดนใครมาฉกตัวไปนั่นเองค่ะ เบร์นาร์โดซิลวาค่ะเป็นนักเตะรายล่าสุดที่บ่นถึงเรื่องโปรแกรมการลงสนามอันถี่ยิบของ นักเตะหลังฤดูกาลนี้ค่ะสำหรับการแข่งขันในบางทัวร์นาเมนต์เนี่ยปรับเปลี่ยนรูปแบบนะซึ่งซินวาเขาก็เตรียมที่จะลงเล่นนัดที่ หก ของฤดูกาลในเกมที่โปรตุเกสจะไปพบกับสกอตแลนด์ในวันอาทิตย์นี้นะคะ แต่จากนี้ไปค่ะการแข่งขันในยุโรปนะคะก็จะมีแต่จะเพิ่มขึ้นค่ะ ซึ่งแชมเปี้ยนลีกนะคะเพิ่งปรับโฉมให้แต่ละทีมลงสนามรอบแบ่งกลุ่มเพิ่มเป็น แปด นัดด้วยกันค่ะ และนอกเหนือจากนี้นะคะ ยังเพิ่มรอบเพลย์ออฟเพิ่มขึ้น ก่อนรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายอีกด้วยนะคะ ซึ่งสำหรับเกมทีมชาตินั้นก็ยังคงลงสนามตามปฏิทินเดิม โดยพอพ้นเดือนนี้ไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือเกมทีมชาติในเดือนตุลาคม แล้วก็เดือนพฤศจิกายน จากนั้นจะเว้นวรรคไปก่อนกลับมาแข่งทีมชาติกันใหม่ในเดือนมีนาคมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนค่ะ